สภาพธรรมะที่มีจริงแต่ไม่รู้อะไรเลย สักอย่างเดียวนะคะ เป็นธรรมะที่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเสียงเป็นธรรมะมีจริง เป็นรูปธรรม เพราะเสียงรู้อะไรไม่ได้ แต่ที่เราว่าเราได้ยินเสียงนี่นะคะ จิตเกิดดับเท่าไหร่ เป็นนิมิตของเสียง ที่เมื่อวานนี้มีท่านผู้หนึ่งที่ท่านก็กล่าวนะคะ อนุโลมตามความเข้าใจของท่านว่า ดูเหมือนว่าทางหูเนี่ยจะปรากฏการเกิดดับ ซึ่งทางตาเนี่ยไม่เห็นดับเลย ก็ยังเป็นเห็นยังเห็นอยู่นะคะ ทั้งๆที่มีเสียงขั้นอย่างเร็ว แต่ที่เราว่าเสียงยังพอจะปรากฏว่าเกิดดับเร็ว ไม่เท่าการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าขณะที่เสียงเกิดแล้วยังไม่ดับนะคะ จะเร็วแค่ไหน มีความติดข้องและไม่รู้ในเสียงที่ปรากฏแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ใครจะสามารถฟังพระธรรมเผินๆ แล้วเข้าใจสภาพธรรมะตามที่พระผู้มีพระภาคทรงประจักษ์และทรงแสดง ว่าที่เราเข้าใจว่าเสียงขณะนี้เกิดดับ แต่เราได้ยินเหมือนได้ยินคำใช่ไหมคะ ได้ยินแม้แต่คำว่าเสียง รู้ละว่าหมายความถึงอะไรได้ยินคำว่ากลิ่น แค่เสียงที่พูดนะคะว่ากลิ่น ก็รู้แล้วว่าหมายความถึงสภาพธรรมะอะไร เพราะฉะนั้นเหมือนได้ยินความหมายของคำ แต่กว่าเสียงนั้นนะคะ ซึ่งเกิดระดับหลายขณะ จึงมีสภาพที่รู้ความหมายของเสียง ไม่ใช่ทันทีที่ได้ยินก็ได้ยินคำเลย นี่ก็แสดงความเกิดดับอย่างรวดเร็วมาก ไม่ว่าจะทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะคะ ที่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่อันตรธาน หมายความว่าหมดสิ้นไปจากความเข้าใจนะคะ ตราบนั้นพระศาสนาคำสอนของพระองค์ก็ยังดำรงอยู่ แต่ขณะใดก็ตามที่ไม่มีใครเข้าใจคำสอน แม้ว่าจะมีตำรับตำรา มีตัวหนังสือ พยายามกันไปจารึกเก็บไว้ในที่ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุดที่จะอยู่ได้อีกหลายพันปีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคำนั้นหมายความว่าอะไร พระศาสนาก็อันตรธานจากผู้นั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ได้เข้าใจพระธรรมนะคะ ก็ชื่อว่าผู้นั้นไม่ได้นับถือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะไม่ได้เข้าใจคำสอน เพราะไม่ได้ศึกษา เพราะไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นคำสอนก็อันตรธานจากผู้นั้น แต่ละหนึ่งไปจนกว่าจะหมด ไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจคำสอนอีกได้เลยนะคะ พระศาสนาก็อันตรธาน